ซินเจ้า เครียด เครียดแล้ว
หึ
ฮะ
เครียด
เครียด
เรื่อง
คนในไลฟ์
ทำไมอะ อ๋อ
พี่แบงค์เป็นห่วงเราเนี่ยพี่แบงค์ถามว่าเครียดอะไร ฟ้อง ถ้า FC คนไหนมากินข้าวที่ร้านไม่ให้กินแล้วนะไล่ออกให้หมด ไม่ขาย จดชื่อ
เออ อ๋อเวลาไลฟ์อยู่นี่คนอื่นก็เข้าไลฟ์ได้ใช่ไหม
ใคร
เวลาไลฟ์อยู่
อ๋อเขาได้
แล้วเขาก็ดูเราคุยกันใช่ไหม
ใช่
อืม
หันข้างดูหน่อยได้ค่ะ จะไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวให้ยืมปากกา
ลองยังน้ำครัวเชฟปู
เอ้ยแล้วมันเป็นยังไงมันก็น้ำเปล่าไหมทุกคนนี่ครัวเชฟปู ทำน้ำเปล่าออกมาเป็นยี่ห้อร้านตัวเองแล้วค่ะ ไหนดูจิ จื้อ
อยู่ในกล่องนี่แหละ
ไฮโซ สวยอ่ะ ดีไซน์ขวดดูแบบ อินเตอร์มาก feel แบบขายอยู่ในร้านสนามบิน จริง สีขาวดำสวยเนาะทุกคนสวยไหม วายเลิศนะนี่ ถ้าบอกว่ามาจากด้อมระฆังทอง
เอาเลย
ด้อมเบลเชล อะไรนะแจกฟรี ขวดละ20ชาร์จปกติขวดละเท่าไหร่
เอาคนละ10 บาท
ขวดละ10 บาท มาจากด้อม ขวดละ20นะคะ สั่งยกแพ็คได้ปะได้ค่ะขวดละ20ได้เลย ขวดสวยมากขอบคุณค่ะ งั้นบอกไม่ได้มาจากด้อมไม่เป็นไรมีเพราะหนูจำหน้ามีได้ก็คิดขวดละ20 ด้อมอัพโอ้โห30ราคาแพงกันนี่ ด้อมพี่มิ50วันนี้ตื่นเช้านะอุ้ยจริงด้วยมีเนี่ย100 คน มีคนเดียวที่เป็นห่วงลูกลูกไปแล้วนะคะ ด้อมอื่นครับ105ค่ะ ด้อมเอม250อะ ถ้าด้อมพี่เอม250เลยแพงสุดด้อมโนเนีย10 บาทอะด้อมโนเนีย10 บาท โนเนียน่ารักโนเนียมันบ้านอยู่ใกล้เบลสุดก็เลยให้ถูก ด้อมบอสโอ้ยฟรีเลยค่ะฟรีเลย ฟรี ด้อมบอสเอาฟรีไปเลย ฟรีฟรีฟรี ด้อมเอมทำไมแพงจัง <laughs> เพราะพี่เอมเป็นเพื่อนพี่มิ พี่เอมเป็นเพื่อนสนิทพี่มิ พี่เอมแพงสุด ด้อมบอส ถ้าบอกว่ามาแล้วมาจากด้อมบอสจะต้องใส่เสื้อบอสมานะคะ ด้อมสาวอินโด1,500ค่ะ 1,500 1,500เดินเข้ามาที่ร้านหนูแล้วพูดคำนี้ได้เลย ไปแล้วขึ้นห้องดีกว่าในบอกไม่สนใจงั้นเดี๋ยว ได้ ใครพูดว่าไม่สนใจคิดกันไปเองทั้งนั้น มามีอ่ะชอบปลุกปั่นปลุกระดมคนไทยด้วยกันแท้ๆเนี่ย
ตีหนึ่งเขาไม่นอนอ่ะ
ทำไมตีหนึ่งเขาไม่นอนกันหรอเนี่ยใช่พี่แบงค์ลองถามสิตีหนึ่งไม่นอนกันหรอคะ
เอาอาย
ตีหนึ่งไม่นอนหรอคะ
อายไง
พี่แบงค์
อายก็
พี่ชายไปยังถามเลยว่าไม่นอนหรอคะ ดอมพีเติลอุ้ย ดอมพีเติลอุ้ยตายละ น่ารัก จ่ายตังค่าข้าวก่อน จ่ายตังค่าข้าวก่อน
130
เท่าไหร่นะคะ
130
130อ่ะ ให้1,100ไม่ต้องทอน
แต่
ให้เลย ไม่เป็นไร อุดหนุนไม่ ปกติ ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดก็เอาตังทอนตลอดอันนี้ไลฟ์สดอยู่เอาหน้า1,100ไม่ต้องทอน feel รวยเพราะว่าโมโหคนในไลฟ์ค่ะมีแค่นี้ ใจป่ามาก <laughs> ว้ายได้ตังทอน มันติดไงอยู่เกาหลีแล้ว อยู่เกาหลีมันใช้เพิดอะค่ะ
นั่นแหละของมัน
อยู่เกาหลีเนี่ยข้าวมื้อนึงเนี่ย1,000นะพี่แบงค์
ใช่เหรอ
จริงๆถึงได้แบบให้ได้เลยเมื่อกี้ นี่เป็นไง
ข้าวมือแล้ว
อยู่10 วันมื้อละ1,000วันหนึ่งกิน3 มื้อ
ไม่มันแพงขนาดนั้น
แพง แพงก็ห้องพักที่เบลนอนคืนละ13,000
โอ้ยไม่ก็แพงนะ
แพง
เดินขึ้นได้ไหม
พี่ ขึ้นได้โอ้โหชิววิ่งยังได้โอ้ย อันนี้ไม่น่าได้แล้วเพราะว่า ไม่ใช่เดินไม่ได้เพราะว่าเป็นอะไร มืด ตื้อ โอ้โห
ตาไปบัดดีชาบู
เสียเบลค่ะ ไม่ค่ะทุกคนอยากที่จะ ใช้ตังกันต้องทำงานนะคะ <laughs> ทุกคนอะ ก็จะสามารถใช้เงินได้นะคะอย่างฟุ่มเฟือยแค่ทุกคนตั้งใจทำงานค่ะ นะคะแล้วก็มาให้ลูก
คิดถึงเลยใครอะอาเบียว
โอ้โหสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโมจิ สวัสดีค่ะ โอ้โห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  โอ้โหนี่ทุกคน โมจิ ทุกคนคะตอนซื้อ ตอนซื้อพันอ๋อรู้แล้วลูกซื้อพันชิบะ ซื้อพันชิบะในรูปเห็นเป็นตัวเล็กๆพอโตมา
เป็นบ้าง
โตมาเป็นบางแก้วค่ะ โต เอ้ย ไอชาบูเจาะยางไอชาบูลูกเจาะยางแม่ทำไมอ่ะ โตมาเป็นบางแก้วค่ะซื้อตอนซื้อเป็นชิบะตัวเล็กๆนี่ค่ะ งงมากโตมาเป็นไซบีเรียนผสมบางแก้วค่ะ แต่ตอนซื้อเนี่ยมันตัวนิดเดียวนะคะ คือก็ไม่คิดว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้ค่ะ คืองง ชาบูเห่าเก่งมาก
เธอเช็ดเลย
ไปไหน
เช็ดฉี่ให้ลูกเลย
ไปไหนแล้วอ้วนเป็น โอ้โห นี่นะคะเห่าเก่งมากไปดีกว่า คิดถึงไหมบ๊ายบายชาบูแม่ไปแล้วลูก ไม่เอาไม่ขึ้นไปลูกไป
แก้วน้ำเบลเนี่ย
ใช่ใช่บ๊ายบาย
มานี่มา กลับบ้าน
บ๊ายบาย
มาเร็วเนี่ย
มันดื้อมันดื้อ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ประตูไม่ปิดชาบูลงมา
ชิบะตัวใหญ่
ไปนะ
โมจิ ชาบูจำได้
มากเลยพี่
ใช่
ไปแล้ว
ไปแล้วชาบู เพื่อนพรุ่งนี้เราออกกี่โมงนะ6เนาะ โอเค ไลฟ์อยู่ ขยันเนาะโอเคโอเค
ชาบูลงมา
เติ้ลจะจำได้ไหมรอลุ้นเหมือนกันค่ะ แม่หลับแล้ว อย่าดึกมาจริงค่ะเนี่ยเดี๋ยวหนูว่าหนูจะลงแล้วครับ จะบอกว่าของฝากฉ่ำเลยค่ะ มีให้ตัวเอง ด้วยเหมือนกันแล้วก็มีให้คนอื่นด้วย ของฝากใช้ตังค์ทริปนี้ฉ่ำมาก บ๊ายบาย